เทสลากำไรบิตคอยจุกๆ FTX เตรียมคืนเงินรอบที่ 3 กานาเตรียมออก license ให้บริษัทคริปโตโตโต สวัสดีหมู่เฮาทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับรอบวันทันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย กับวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม ก่อนไปดูภาพรวมตลาดก็ขอฝากช่อง TikTok เอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปเล่าข่าวแบบนี้รวมถึงคลิปสั้นจากไลฟ์แล้วก็คลิปที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคริปโตก็ไปรับชมกันได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไปด้วยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากจะพูดคุยประเด็นต่างๆ ตอนนี้ทาง eFinance เราเปิด efinanceThai Connect แล้วนะครับ ในนั้นก็จะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งในฝั่งหุ้นแล้วก็คริปโตที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็แชร์เรื่องต่างๆ กัน ใครที่อยากเข้าไปแจมก็สามารถสมัครฟรีผ่านเว็บไซต์ที่แปะไว้ด้านล่างได้เลย มาดูบิตคอยเช้านี้ก็เหมือนเดิมอยู่นะครับ เริ่มมีการย่อของราคาแล้วก็น่าจะออกข้าง sideway เพื่อรอเลือกทางอีกหรือเปล่า Ethereum เองก็มีการพักตัวเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นการขึ้นแบบ healthy นะเพราะต้องมีการย่อบ้าง ถ้าขึ้นไปอย่างเดียวเลย อันนี้ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ฝั่งเอาคอยช่วงนี้ก็ปรับตัวลงตามพี่ใหญ่เหมือนกัน คิดว่าหลายๆ คนน่าจะเริ่มทยอยทำกำไรกันแล้วช่วงนี้ แถมสาย long และก็ short เกือบ 200,000 คนพอร์ตแตกกันไปเสียหายกว่า 500 ล้านดอลลาร์ มาดูเม็ดเงินกองทุนในบิตคอยกันบ้างก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีการหันมาเก็บบิตคอยกันอีกแล้ว 5 เจ้าซื้อเข้ามาที่ 194.2 ล้านดอลลาร์ส่วน Ethereum ETF ยังไฟแรงอยู่นะครับ มีขายออกไปนิดเดียวที่เหลือซื้อเข้ามาอยู่ที่ 231.2 ล้านดอลลาร์ Solana ก็มีเข้ามาเหมือนกันนะครับที่ 13.4 ล้านเหรียญสหรัฐ Fear and Greed Index วันนี้ 70 จากเมื่อวาน 71 ช่วงนี้ก็จะเงียบเหงาหน่อยนะครับ เพราะในตลาดไม่ค่อยมีข่าวอะไรหวือหวาเท่าไหร่ แต่ล่าสุดหวือหวาแน่นอนนะครับ เพราะป๋าทรัมป์แกได้ไปดูงานไซต์ก่อสร้างของธนาคารกลางที่ของงบไปปรับปรุง 2.5 พันล้านดอลลาร์ แล้วก็ได้มีการพบปะกับลุงพาเวลของเรา ตอนดูเสร็จก็มาอยู่ต่อหน้านักข่าวนะครับ ซึ่งแกบอ กว่างบนี้มันบานปลายไปถึง
So we're taking a look, and
3.1 พันล้านดอลลาร์แล้วนะ
it looks like it's about 3.1 billion, went up a little bit
และลุงพาเวลก็ส่ายหน้านะ ครับพร้อมกับหันมามองบอกว่า
or a lot.
เอ้ยผมไม่รู้เรื่องเลยนะป๋าแกก็บอกก็จะไปรู้ได้ไงก็มันเพิ่งออกมานะครับ
So the 2.7 is now 3.1,
แล้วก็หยิบกระดาษให้ดูลุงพาเวลแกก็
and this building is being built.
บอกนะครับว่าอันนี้มันรวมอาคารหลังที่สร้างเสร็จไปเมื่อ
Built 5 years ago.
5 ปีที่ แล้วด้วยนี่ครับทรัมป์แกก็บอกว่าเออมัน
They finished part
ก็รวมอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละแต่นั้นก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับสุดท้ายแกก็พูดนะครับว่าจริง
It's part of the overall. So
ๆ สิ่งที่ แกอยากเห็นที่สุดก็คือเรื่องลดดอกเบี้ย
we're going to take a look. We're going to see what's happening.
นะ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีข่าวว่าทรัมป์แกก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องไล่ลุงพาเวลออกนะครับหลังจากที่ไปดูงานไซต์ก่อสร้างของเฟดก็เรียกได้ว่าเป็นการไปย้ำเตือนนั่นแหละครับว่าเอออย่าลืมลดดอกเบี้ยด้วยนะ เพราะแกก็ได้พูดมาหลายต่อหลายรอบแล้วนะครับว่าให้เฟดลดดอกเบี้ยสักที ซึ่งก็เหลืออีก 5 วันที่จะมีการประชุมเฟดครั้งถัดไป โดยรอบนี้ส่วนใหญ่มองว่าจะคงดอกไว้อยู่นะครับแต่เดือนกันยายนเนี่ยทุกคนมองว่าเฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ยแล้วนั่นเอง ซึ่งจะเป็นอย่างที่ทุกคนเดาไว้ไหมเดี๋ยวได้รู้กัน ดูภาพรวมกันไปแล้วเรามาดูข่าวคริปโตของเรากันบ้างดีกว่านะครับข่าวแรกเทสลาบอกว่ามูลค่าบิตคอยที่ถืออยู่ณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1.2 พันล้านดอลลาร์ หลังบิตคอยนะครับได้พุ่งขึ้นกว่า 30%ในช่วงไตรมาส 2 ของปีนี้ ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลจะเห็นได้ว่าเทสลาตอนนี้ถือบิตคอยอยู่ที่ 11,509 BTC นะครับและทำให้เทสลาเป็นบริษัทมหาชนที่ถือบิตคอยน์มากเป็นอันดับ 10 ของโลก แถมในรายงานยังบอกว่าบริษัทนะครับไม่ได้ขายบิตคอยน์ในไตรมาส 2 ของปีนี้ด้วย มูลค่าที่เพิ่มขึ้นนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงสำคัญของกฎการรายงานบัญชีในอเมริกาด้วยนะครับ โดยคณะกรรมการมาตรฐานการบัญชีการเงินหรือ FASB เนี่ยได้อนุญาตให้บริษัทสามารถบันทึก Fair Market Value ของคริปโตในแต่ละไตรมาสได้ โดยเริ่มตั้งแต่ไตรมาส 1 ของปี 2025 เป็นต้นไป เพราะก่อนหน้านี้บริษัทต่างๆ ต้องบันทึกคริปโตที่ราคาต่ำสุดในช่วงเวลาที่ถือครองอยู่นะครับ ซึ่งไม่ได้สะท้อนการฟื้นฟูของตลาด แต่กฎใหม่นี้บริษัทสามารถรับรู้กำไรจากการเพิ่มขึ้นของคริปโตได้ทำให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยมีภาพที่ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับมูลค่าของทรัพย์สินนี้มากขึ้น ถัดมา Exchange ที่ล้มละลายอย่าง FTX เตรียมจ่ายหนี้คืนรอบใหม่ตอน 30 กันยายนนี้นะครับหลังศาลอนุมัติเงินแล้วกว่า 1.9 พันล้านดอลลาร์ โดยเจ้าหนี้ต้องยื่นเรื่องภายใน 15 สิงหาคม FTX ประกาศว่าบริษัทได้เตรียมคืนเงินรอบที่ 3 ให้กับเจ้าหนี้ภายในวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ โดยจะอิงจากรายชื่อผู้ที่ยืนยันสิทธิ์เข้ามาก่อนวันที่ 15 สิงหาคมนี้ ซึ่งการคืนเงินในรอบนี้เกิดขึ้นหลังศาลล้มละลายอเมริกาอนุมัติให้ FTX ลดวงเงินสำรองจากเดิม 6.5 พันล้านเหลือ 4.3 พันล้านนะครับทำให้มีเงินมากกว่า 1.9 พันล้านมาแจกจ่ายได้ในรอบนี้ ก่อนหน้านี้ทาง Exchange ได้ทยอยคืนเงินไปแล้วนะครับ 6.2 พันล้านดอลลาร์ใน 2 รอบแรก โดยรอบล่าสุดเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะ มูลค่ากว่า 5,000 ล้านดอลลาร์ โดยการคืนรอบนี้จะทำผ่าน Exchange BitGo Kraken แล้วก็ Payoneer นะครับ โดยนักวิเคราะห์มองว่าอาจจะช่วยเติมสภาพคล่องให้กับตลาดอย่างเช่นเอาคอยได้ในระยะสั้น ต่อมามีข่าวว่ากานาเตรียมออกใบอนุญาตและกำกับดูแลแพลตฟอร์มคริปโตนะครับ หลังมีความต้องการทางสินทรัพย์ดิจิทัลที่เพิ่มขึ้น โดยธนาคารกลางกานาหรือ Bank of Ghana นะครับเตรียมออกกรอบกฎหมายเพื่อให้ผู้บริการแพลตฟอร์มคริปโตเนี่ยสามารถได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นทางการ โดยจะส่งไปที่รัฐสภานะครับเพื่อพิจารณาก่อนนะคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน ซึ่ง Exchange แล้วก็ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มกระเป๋าคริปโตในกานาเนี่ยต้องลงทะเบียนแล้วก็ปฏิบัติตามข้อกำหนดเรื่องการฟอกเงินแล้วก็ KYC ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 สิงหาคมนี้ เป้าหมายหลักของรัฐบาลเลยก็คือการเพิ่มความโปร่งใสของตลาดคริปโตนะครับสนับสนุนการค้าแบบข้ามพรมแดนนะรวมถึงดึงดูดการลงทุนโดยมีแนวทางการกำกับดูแลที่ชัดเจนอีกด้วยนะครับอีกทั้งธุรกรรมคริปโตที่ไม่ได้รายงานนะครับทำให้ยากต่อการควบคุมเงินเฟ้อแล้วก็ความผันผวนของสกุลเงินของกานานะและการควบคุมแพลตฟอร์มคริปโตเนี่ยจะช่วยให้รัฐบาลนะครับตามติดเรื่องการเก็บภาษีแล้วก็ลดความเสี่ยงจากกิจกรรมที่ผิดกฎหมายได้เพราะประชากรในกานาประมาณ 17% หรือ 3 ล้านกว่าคนนะครับใช้คริปโตเป็นหลักแถมมีการทำธุรกรรมทั่วประเทศกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ทางควาเมอปปองหัวหน้าฝ่ายฟินเทคและนวัตกรรมของธนาคารกลางกานาบอกว่าเป้าหมายเราสำหรับกระบวนการทั้งหมดนี้นะครับก็เพื่อสร้างมาตรการป้องกันและก็การควบคุมที่ปลอดภัย นอกจากนี้ Craig Storer ที่ปรึกษาแพลตฟอร์ม Stablecoin Payment ยังบอกด้วยว่าการใช้คริปโตอาจจะช่วยกระตุ้นการค้าในแอฟริกานะครับ เพราะจะช่วยลดปัญหาสภาพคล่องของเงินดอลลาร์ได้อีกด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้คิดเห็นกันยังไงหรืออยากจะเสริมอะไรก็สามารถทำได้ด้านล่างได้นะ สุดท้ายก็อย่าลืมรัดเข็มขัดกันให้แน่นไว้ด้วยนะครับ จะได้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลงและเช่นเคยนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอบวันทันคริปโตไว้ด้วยนะครับ จะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้การย่อกำลังมา แต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ